คนเขาว่ากันว่าในวงการการเมืองนะฮะมีการทำคุณไสยกันคุณจตุพรเชื่อไหมสมัยก่อนคุณจตุพรก็เอาเลือดไปราดทำเนียบนะอันนี้ถามด้วยความรักความเคารพนะเขาเขามีการทำของใส่กันและกันนะฮะ
ตอนเอ่อตอนคนเสื้อแดงกับเรื่องเลือดก็เพียงแค่นะครับเพื่อให้ทุกหลังเลือดโดยไม่ต้องเสียชีวิต
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่เป็นเรื่องไสยศาสตร์อะไร
อืม
แต่ว่าประเทศไทย นะครับเรื่องไสยศาสตร์
อ่ะ
มันเป็นเรื่องที่คู่กับประเทศนี้มานาน
ตกใจ
นะครับ ซึ่งก็
ค่ะ
เจอกันหลากหลายรูปแบบ
อืม
ผมเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นคนที่เดินทางรอบประเทศกันไม่รู้สักกี่ครั้งกันในชีวิต
อืม
เห็นอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
เรื่องนี้มันมีอยู่จริง
เหรอ
นะครับ มันอยู่ที่นะครับจังหวะชีวิตของคน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ใครคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่จริง
อืมอืม
คือหมายความว่า คือวิชานี้เนี่ยนะครับ
อืม
วิชาไสยศาสตร์นะครับการทำคุณไสยใส่กันเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่มีมายาวนาน
ใช่
และยังมีอยู่
เหรอ
นะครับเพราะฉะนั้นคนโบราณใช้เบี้ยแก้บ้างอะไรกันบ้าง ป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างอาจจะมาแบบจงใจหรือลมเพลมพัดก็ตาม
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมีอยู่จริง
อ่า
ผมบางครั้งก็สุดไปเลยนะ
ค่ะ
นะครับก็
โดนเหมือนกัน
ก็ หนีกันไม่ออกอยู่แล้วนะครับบางครั้งพระอาบน้ำมนต์ให้เนี่ยเหมือนมีอะไรที่ออกมาทางจมูกปากเนี่ย
อ๋อ
หายใจไม่เข้าแต่มีออกอย่างเดียวอย่างกับที่เหมือนเหมือนลมปล่อยอ่ะ
อ๋อ อาๆๆพรวดออกมา
ก็เห็นได้อย่างชัดเจน
อาๆๆๆ
คือ ผมได้เจอด้วยความหลากหลาย ตั้งแต่วัย วัยเด็ก
อืม
นะครับ เอ่อเห็นพารุ่นน้องไปรับน้องเนี่ยโอ้ข้าวต่อหน้าต่อตากันเป็นสิบ
อืมๆๆ
นะครับข้าวกันตั้งแต่กลางคืนจะรดกลางวัน
ค่ะ
จนทำพิธีที่ลงตัว
อืม
และช่วงที่ผมเป็นครูดอยก็เห็นหลากหลาย
อืม
แล้วก็ช่วงที่เคลื่อนไหวในกระบวนการคนเสื้อแดงหรือการเป็นนักการเมือง มันมีหลากหลายเคสมาก
อืม
นะครับบางเคสนึกไม่ถึง
ค่ะ
นะครับว่ามันมาได้อย่างไร
อืม
นะครับบางคนเนี่ยบางคนสภาพดีวะเนี่ยรุ่งเช้านี่สุดแล้วก็พั่วเลยก็มี
ไปเลย
นะครับเพราะฉะนั้น
อา
มันอยู่ที่หนึ่งก็คือ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่บาปบุญบาปกรรมนะครับหรืออะไรก็ตาม
อืมๆๆ
นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
มันต้องหมั่นทำความดีหมั่นทำบุญ
อาๆๆๆค่ะ
ผมนี่ก็รอดตายกันไปได้เพราะว่าผมเป็นคนเข้าวัดมากนะ
อา
เรื่องทำบุญมากเวลาเดินสายเมื่อก่อนในอดีตนั้นก่อนไปเวทีปราศัยผมก็แวะวัดทุกครั้ง
อาเด็กวัดเก่า
นะครับ
อืม
ไหว้ สิ่งที่คนไทยเคารพนับถือบูรพกษัตริย์นะครับบรรดานักรบ
ค่ะ อืม
พระนะครับตั้งแต่พระพุทธรูปยันพระภิกษุสงฆ์
อืม ค่ะ
ก็ปฏิบัติอย่างนั้นทุกครั้งอย่างน้อยก็เป็นการทุเลา
อา ค่ะ
นะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้น ศาสตร์ที่มองไม่เห็น
อืม
นะครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม
อืม ๆ ๆ
แต่ว่าผมเองก็เห็นมานับครั้งไม่ถ้วน
ค่ะ มีจริง
มีจริง
ตอนนี้คุณจตุพรมีของขลังอะไรเพื่อป้องกันไอ้สิ่งเหล่านี้ที่จะมาแผ้วพานหรือไม่อย่างไรฮะ
ผมก็เพียงแค่แขวนพระเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
ตอนตอนปีห้าสาม หลังจากเสแดงถูก sniper เนี่ย
อือ ๆ ๆ
ความความความรวนใช่ไหม
ใช่
ผมนี่ยืนพูดคนแรก พูดเพื่อให้คนไม่กลัว
ค่ะ
และพูดชั่วโมงครึ่ง
อา
นะครับในการตรึงอารมณ์ผู้คน
อือ ๆๆ
ซึ่งจะถูกส่อง sniper ได้ตลอดเวลา
ใช่
นะครับลุ้นว่าตัวเองจะรอดหรือไม่ หลังนะครับหลังจากนั้นก็ชุมนุมต่อกันอีกหลายวัน
อืม
จนกระทั่งเนี่ยนะครับจนกระทั่งยุติการชุมนุมในแวดวง sniper เขาก็ถามต่อกันมาว่า
ค่ะ
แขวนพระอะไร ส่องมองไม่เห็น
ส่องมองไม่เห็น
อ่า
ส่องด้วย
ส่องด้วย
รอดมาได้
รอดมาได้ก็ยังไม่ถึงคราว
อ้อ ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแขวนอะไรเหมือนกัน
อา แขวนอะไรอะป๋า
เพราะใครให้อะไรผมก็แขวนหมด
<chuckles>
เนี่ยผมก็เกรงใจผู้คนเนี่ย
อา ๆ ๆเต็มคอเลย
นะครับ เต็มคอพอตอนนั้นนะครับแต่ว่าผมก็บอกว่า
อา ค่ะ
คนเรามันไม่ถึงคราว
อา
นะครับมันก็เลยรอด
ค่ะ
แล้วก็ถึงคราวนะครับอาจจะตายแบบคาดไม่ถึงก็ได้
อือ ๆ ๆๆ
นะครับเราหนีไม่ออกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยอย่างไรก็เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรื่องการวางคุณไสยเนี่ย
อือ ๆ ๆ
นะครับในประเทศเราเนี่ยอย่าไปประมาท
ค่ะ
ข้างบ้านเราก็ชำนาญ
ใช่ ๆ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  ถามด้วยความรักความเคารพนะ ผมมีข่าวเอาไว้ว่า แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะฮะ มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถูกทำคุณไสยใส่เพื่อสกัดดาวรุ่งไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคุณจตุพรได้ยินเรื่องนี้มาไหม
ผมผมไม่ได้ยินว่าว่าว่าจะเป็นใคร
ค่ะ อืม
แต่ว่าทางเจ้าตัวนี่เขาจะรู้เช่น
อืม อา
นะครับอาการเจ็บปวด
ใช่ ๆ ๆ ๆ
อาการอาการไม่อาการป่วย
อา
ที่มันไม่สมเหตุ
ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้ไม่สมเหตุไม่สมผล
ค่ะ
ไม่รู้สาเหตุ
อืม
อย่างฉับพลันทันด่วน
อา
ซึ่งก็อาจจะมาในรูปแบบเนี่ยนะครับอย่างเช่นว่าเป็นวิชา
อา
หรือว่าผ่านทางอาหาร
อืม
นะครับหรือว่าผ่านทางทางวิชาอย่างอื่น
ลมเพลลมพัด
ลมเพลมพัดหรือว่าจงใจ
ค่ะ อา
นะครับในการวาง
ค่ะ
ก็มาจากความหลากหลาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นมาได้เจ้าตัวนี่จะรู้ดีที่สุด
อืม ค่ะ เชื่อไหม
เชื่อ
ล่าสุดเนี่ยฮะ ล่าสุดเนี่ยแหละอะผมไม่บอกว่าใคร
คือหมายความว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะครับคือทางอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเจ้าตัวก็ต้องรู้ว่าเช่นว่าตัวเองไม่เคยปวดท้องเลย
อืมๆๆ อา ๆ ๆ อยู่ดี ๆ ก็ปวดท้องไปไม่มีสาเหตุ
ปวดท้องอ่าหรือว่าหัวอยู่ดีๆปวดหัวเลยปวด
อา
ตามเนื้อตามตัวก็
ค่ะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าอะไรมันผิดสังเกต
อาๆ
คือถ้าไปคุยกับคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เคยเห็นเรานี่มันอยู่ระหว่างกลางเก่ากลางใหม่
อา ๆ ๆ ๆเข้าใจ ค่ะ
นะครับแล้วก็เน้นไปทางเก่าแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ มันผ่านเรื่องราวเหล่านี้
อา
แล้วก็เห็นว่าวิชานี้เนี่ยมันยังอยู่คู่กับประเทศไทย
อืม พศนี้ก็ยังมีอยู่นะ
พศนี้อยู่
แล้วมันจะอยู่ไปนิรันดรใช่ไหมคุณจตุพร
ไม่มีใครรู้
เพราะมันใช้ได้
นะครับและหลายคนเนี่ยซุดเอาดื้อๆนะครับซุดแบบไม่สมเหตุสมผลเลย
ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เกินความจริงสำหรับ
น่าสนใจ
สำหรับประเทศของเรา
ค่ะ
นะครับขนาดวิทยาศาสตร์นี่ก้าวล้ำเนี่ยไสยศาสตร์ก็ยังดำรงอยู่